ครับผมก็ กลับมาเจอกันนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บกับดักตอนเช้าอีกแล้วครับผม เวลา 6:30 ครับตอนนี้ นู่นครับหมายป่าอ้อย <coughs> ดักต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม นู่นครับดัก เป็นทิวนู่นไปนะครับ29หลังนะครับผม ครับที่แรกมี30พังไปอันนึง ผมก็ไปดูครับ โอ้เลยป่าอ้อยนู่นนะผมแต้มแรกครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ตัวกำลัง รุ่นๆนะครับผมขนาดข้อแขน ครับ แต้มแรกครับ มาในกับดักอันที่ 1 2 3 4ครับมาในหลังที่4แต้มที่1ครับผม ที่ผมตัดเป็นช็อตๆก็เพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปครับผมเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ ครับผมไปดูต่อครับนี่ผมดักเป็นทิวไปนู่นเลยครับครับ ผมแต้ม2ครับ เลยแต้มแรกเมื่อกี้มาข้ามมาอันหนึ่ง ข้ามมาหลังที่5แล้วก็มาเป็นหลังที่6ครับ โอ้กระโดดเข้าใส่ครับอย่างเงี้ย คงกระโดดเข้าใส่เลยครับ เหยียบคานเข้าให้ครับเรียบร้อย ครับผม แต้ม2ครับกลางลำตัว ดูความแรงของกับดักผมนะ ครับผมแต้ม2ครับแล้วก็ไปดูต่อเนี่ยผมดักติดติดติดกันเลยครับธงขาวๆนั่น ครับผมก็หนูก็ ไม่ได้เห็นทางนะครับเนี่ยผมเห็นรอยกัดรอยอะไรผมก็ดัก เพราะว่าหนูหน้านี้มันก็คงไม่ค่อยวิ่งทางเท่าไหร่ครับเพราะมันอดแล้ว ครับเนี่ยป่าอ้อยมันแห้งแล้งครับ มีรอยวิ่งหากินรอยคุ้ยรอยเขี่ยอะไรผมก็ใส่เลย นะครับไม่ค่อยได้ใส่ทางมากนะครับ เนี่ยครับมีรอยกัดรอยอะไรเงี้ย ก็ใส่นะครับหลังนี้พลาดนะครับผมก็เดี๋ยวไป ดูเรื่อยๆครับ ครับผมแต้ม3มาครับ หลังที่10กว่าเลย แต้ม3ตัวโตครับตัวนี้โอ้โห สายสวยครับ ตัวยังอ่อนอยู่เลยสายสวยอ้วนตับเลยครับผม คาน คางแตะคานก็ก้านคอครับนี่ครับหลังที่10กว่านะครับ แต้มที่3โอเคแล้ววันนี้3ตัวนี้ก็1 กิโลแล้วครับเหลืออีก10กว่าหลังไม่ติดก็ ไม่นะไม่ซีเรียสแล้วครับผม เก็บต่อครับ เก็บ เพิ่งได้3แต้มนะครับผมเก็บมา เหลืออันสุดท้ายอันเดียวทางออกเลยครับ ก็ มี สมาชิกบางท่านนะครับโทรมาถามผมว่าเวลาใช้ เหยื่อนะครับพวกเหยื่อน้ำพวกดาวนี่น้ำหอมพวกเหยื่อน้ำทั้งหลายนะครับ เวลาเรายามตอนกลางคืนต้องฉีดซ้ำไหม ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ลั่นไม่ติดหนูไม่ต้องซ้ำนะครับปล่อยเลย เพราะเหยื่อพวกนี้มันมี ถ้ามันโดนน้ำค้างอะไรครับมันจะมีกลิ่นออกมาของมันเองครับผม ไม่ลั่นไม่ดีดไม่ติดหนูไม่ต้องไปฉีดซ้ำผมไม่เคยซ้ำครับผม ติดหนูติดอะไรก็นี่ผมเหลือหลังสุดท้าย ติดหนูอะไรเราค่อยฉีดซ้ำนะครับเวลาเราแกะ เอ้าหลังสุดท้ายหมานครับอ๋อนึกว่าจะได้แค่3แต้ม ตัวใหญ่ด้วยสิครับโอ้โห เลข4มาอีกแล้วผมวันนี้นี่เพิ่งติดเช้าๆเลยครับ หนูแผงครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ แค่3ตัวนะครับ นี่ครับรอยกัดเมื่อวานไม่มีทางนะครับเนี่ยผมดัก มีแต่รอยกัดรอยเขี่ยคุยเขี่ยหากินนะครับ โอ้โหตัวนี้ นี่นะครับ ก้อนเหยื่อนะ นี่ครับผมจะลองดมดู มันก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับ ครับสำหรับท่านที่ใช้เหยื่อน้ำทั้งหลายนะครับผมถ้าเวลาเราดู รอบหัวค่ำนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาฉีดซ้ำนะครับผม เหนื่อยเราด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ยื่นมือไปฉีดซ้ำตอนกลับยังไม่ลั่นเนี่ยอันตรายนะครับ กลางคืนบางทีเราอาจจะกะระยะไม่ถูกนะครับผม ก็ไม่ต้องไปฉีดซ้ำมันถ้ามันไม่ลั่นไม่ติดหนูนะครับ ผมก็จะใช้ฉีดซ้ำเฉพาะเวลาที่มันลั่นมันติดหนู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิม4แต้มนะครับ 4แต้มอีกแล้ว ใครดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้นะครับว่าตอนเช้าๆเนี่ยผมจะหมันอยู่กับเลข4เนี่ยนะครับผม นี่ครับ29อัน4แต้มนะครับ4แต้มตัวสวยๆนะครับผม เนี่ยครับ4แต้มงามๆครับผมกับเหยื่อผมแหละเหยื่องอมแงมผมเองนะครับผม กับก้อนยางพาราครับผมหมายป่าอ้อยที่ ดักซ้ำไม่รู้จะกี่รอบนะครับนี่รอยธงเก่าผมก็มีที่เด็ดทิ้งครับนานแล้ว จนทางที่ผมเคยดักนี่มันไม่มีไปแล้วหายไปแล้ว ครับผมมาหมายก็เละ รอยเดินยิงรอยคนดักหลายครับ ก็ยังพอได้ตัว ครับผมขอบคุณที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ครับผมสวัสดีครับ